สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Gifuto Group นะครับ ก่อนอื่นรบกวนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงหัวข้อที่ผมว่ามันเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ต่อคนเลี้ยงวัว เลี้ยงควายไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือฉมังก็ตามนะครับ ณ ช่วงปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่ผมเห็นบ่อยๆนะครับ ก็คือในเฟซในไลน์ในกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับวัวเนี่ยมันจะคลอดยากลูกตัวใหญ่เกินไปนะครับทำให้เกิดการสูญเสียทั้งช่วยคลอดไม่ทัน ลูกตายบางทีตายทั้งแม่ทั้งลูกนะฮะตายทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ พอเรานึกย้อนกลับไปตอนที่ผมช่วง 3-4 ปีก่อนที่ผมไปลุงชาวฟาร์มนะครับ อยู่สุพรรณบุรีนะเท่าที่จำไม่ผิดนะครับทำให้ผมนึกย้อนกลับไปถึงคำพูดของคุณป้านะครับ แกบอกว่าลุงชาวฟาร์มเนี่ยจะเน้นวัวออสเตรเลียนะฮะบราห์มันนะครับ เพราะว่าหนึ่งมีไซส์ที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ไซส์ที่ไม่ใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็เหมาะกับพื้นที่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วประเทศเราชอบอเมริกันบราห์มัน เพราะว่าวัวมันมีตัวใหญ่ออสเตรเลียนะฮะวัวบราห์มันของเขาเนี่ยไซส์จะไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็คือมันจะสร้างเนื้อได้ไวนะครับ การขุนหรือว่าการเติมอาหารอย่างเงี้ยก็คืออัตราผลตอบแทนเนี่ยมันจะเร็วนะฮะ ส่วนอเมริกันบราห์มันมันจะตัวใหญ่ไซส์ใหญ่นะครับ ก็บางทีน้ำหนักก็เป็นตันกว่าๆนะครับ กว่าที่เราจะขุนกว่าที่เราจะเลี้ยงจนน้ำหนักมันเต็มมันใช้ระยะเวลานานเท่าที่แกบอกนะครับ ผมก็เลยนึกย้อนกลับไปว่าแกบอกว่าถ้าสมมุติว่าวัวเราเนี่ย ถ้าเรามีวัวพื้นฐานวัวพื้นบ้านทั่วไป ไม่จำเป็นถึงต้องใส่อเมริกันบราห์มันก็ได้นะครับ เวลาที่เราผสม เพราะว่าบางทีวัวเราวัวคอกเรามันเป็นวัวตัวเล็ก แต่ว่าเราเอาวัวตัวใหญ่ เอาพ่อตัวใหญ่ไปใส่จนเกินไป ปัญหาที่เราจะเจอก็คือการคลอดยากนะครับ ปัญหาที่เราจะเจอก็คือการคลอดยาก การคลอดยากก็นำมาต่อการสูญเสียก็มีนะครับ แล้วผมมานึกถึงมันก็จริงๆนะครับ เราจะเห็นนะครับตามเฟซตามอะไรอย่างเงี้ยก็คือ วัวตัวใหญ่เกินไปนะครับลูกตัวใหญ่เกินไปจน แม่วัวไม่สามารถที่จะคลอดด้วยตัวเองได้ทำให้เกิดการสูญเสียก็คือลูกตายบ้าง นะครับ ถ้าหมอมาช่วยไม่ทันลูกก็ตาย นะฮะหรือตายทั้งแม่ทั้งลูก ก็มี นะครับจริงๆแล้วเวลาที่เราจะ เลือกนะครับเวลาที่เราจะเลือกวัวที่มาผสมเนี่ยนะครับถ้าเรามีหนทางแนวทางที่จะพัฒนา ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะฮะ วัวเราสมมุติว่าเป็นวัวพื้นบ้านทั่วไปจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้อง ใส่วัวตัวใหญ่ๆ มากก็ได้นะครับอาจจะถ้าสมมุติว่าวัวเราเป็นวัวพื้นบ้านทั่วๆไป นะครับ ก็อาจจะใส่น้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์ก็ได้นะครับน้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์ก็ถือว่าเป็นน้ำเชื้อที่ได้คุณภาพมาตรฐานเหมือนกัน นะครับแล้วไซส์วัวก็ไม่ค่อยใหญ่มากเวลาที่เขาท้องแล้วเขาคลอด โอกาสเสี่ยง ที่จะเกิดปัญหามันก็มีน้อยลงนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าวัวเราเป็นวัวคอกทั่วไปวัวพื้นบ้านทั่วไปแต่เราไปใส่ซูเปอร์เอ็กซ์น้ำหนักเป็นตันกว่าๆอย่างเงี้ย ปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นเวลาคลอด ก็คือถ้าสมมุติแถวเราไม่มีหมอ นะครับมาช่วยดึง อาจจะสูญเสียทั้งแม่ ทั้งลูกวัวก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคอกเราเป็นวัวลูกผสมอยู่แล้ว นะตัวใหญ่ งามอยู่แล้วเราจะใช้บราห์มัน สีแดงๆหรือว่าตัวใหญ่ๆพ่อนะครับพ่อตัวใหญ่ๆมาผสมตัวนั้นก็ไม่เสียหายนะครับเราก็ต้องพยายามเลือกพ่อพันธุ์เนี่ย ให้มันเหมาะกับสรีระของแม่พันธุ์ด้วยนะครับ ก็คือแม่ใหญ่ก็เอาพ่อใหญ่ๆมาใส่ ส่วนแม่ตัวเล็กๆก็ ใช้น้ำเชื้อที่พ่อไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ถ้าคนที่เขาพัฒนาสายพันธุ์จริงๆเขาจะรู้ว่า วัวตัวนี้นะฮะต้องไปสืบกันเองผมก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นวัวตัวนี้นะครับ น้ำหนักแรกเกิดเนี่ยจะไม่เยอะให้ลูกที่น้ำหนักแรกเกิดไม่เยอะ นะครับ แต่ว่าพอคลอดออกมาแล้ว วัวจะโตลูกจะโตไวก็มีวัวบางตัว ให้น้ำหนักแรกเกิดเนี่ยเยอะแต่ว่าอัตราการหลังจากที่ คลอดมาแล้วเนี่ยการเติบโตก็ไม่ได้พุ่งอะไรเยอะแยะก็มี นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเลือกกับสรีระพื้นฐานของแม่พันธุ์เราว่าเราสมควรที่จะใช้วัว ยังไงไซส์ไหน นะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าหมอเกี่ยวกับปศุสัตว์พวกอย่างเงี้ยต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะที่เราสามารถไปเรียกมาปุ๊บเขาจะมาช่วยเราทำคลอดหรือว่ามาดึงวัวออกให้เราหรือว่ามาดูอาการให้เราได้เลย นะครับด้วยเหตุปัจจัยนี้นะฮะ การที่เราผสมวัวตัวที่มันพ่อที่มันใหญ่จนเกินไปใส่ แม่พันธุ์ตัวเล็กๆของเราเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความเสี่ยงเพราะว่ากว่าที่เราจะไปสมมุติว่าวัวน้ำมันแตกเนี่ย นะฮะ เวลาที่มันจะคลอดเนี่ยน้ำมันแตกเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆยังไม่ออกกว่าเราจะไปเรียกหมออีกอยู่ในต่างอำเภอ นะฮะมาวัวลูกวัวในท้องมันก็ตายไปแล้ว นะฮะแล้วจะส่งผลให้แม่มันตายตามไปอีก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็คืออยากให้ทุกท่าน คิดนะครับแล้วก็พยายาม วิเคราะห์ว่า รูปลักษณ์ นะครับของวัวพื้นฐานของแต่ละท่านเนี่ย แม่พันธุ์ของแต่ละท่านเนี่ยเป็นลักษณะใด ฮะตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนเหมาะสมที่จะใส่น้ำเชื้อของตัวไหน ไม่จำเป็นต้องฝืนใส่แบบ เอาใหญ่เอาใหญ่ชอบชอบอย่างเงี้ย ผลเสียอาจจะตามมาก็ได้เอาที่มันพอดีครับ เอาที่แบบวัวสามารถคลอดได้ง่ายๆนะครับคลอดได้ง่ายๆไม่ต้องอาศัยหมอ นะฮะ ถ้าสมมุติว่าใหญ่จนเกินไปบางทีต้องอาศัยหมอมาดึงมาอะไรเงี้ยก็ มันก็เป็นการยุ่งยากนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ย้ำเตือนนะครับเพราะว่าเห็นกันบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ว่า วัวมันมีการออกลูกมาแล้วลูกตายอะไรเงี้ยเพราะว่าการคลอดลูกที่มันยาก นะครับอาจจะเกี่ยวกับการขาดสารอาหารก็ได้นะครับพยายามเอาเกลือแร่ ที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์อะไรเงี้ยมาให้กินนะฮะการคลอดลูกเขาก็จะง่ายขึ้น นะครับวันนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ